โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด บ้านศรีเมือง ตำบลหนองปลิง อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเขตพื้นที่บริการ เก้า หมู่บ้าน ตำบลหนองปลิง และตำบลสุวรรณคาม อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง ขับเคลื่อนการพัฒนาผู้เรียน โดยการใช้โครงงานคุณธรรม โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินรอยตามพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า ภายใต้การดูแลให้ขวัญกำลังใจ โดยท่านองคมนตรี ให้การตรวจเยี่ยมโรงเรียนทุกปีการศึกษา มีนักเรียนทุนพระราชทานจำนวน สี่ คน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง คือนายคำนวณแก้วคำสอน มีครูผู้สอนจำนวน สิบ คน นักการภารโรงหนึ่งคน พนักงานธุรการหนึ่งคน และครูอัตราจ้างสองคน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน เสาหลักที่หนึ่ง ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนมีคุณภาพ มีการปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียนให้ร่มรื่น อาคารเรียนมีความพร้อม สัญญาณอินเทอร์เน็ต สื่อการสอนระบบ ดี แอล ที วี มีครบทุกชั้นเรียน เสาหลักที่สอง ให้เด็กสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง ผ่านการประเมินผลการเรียนระดับดี เสาหลักที่สาม ปลูกฝังวินัย คุณธรรม จริยธรรม ปลูกฝังคุณธรรมอัตลักษณ์คือ รับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต จิตอาสา กลยุทธ์ที่หนึ่ง การพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ครูร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพตามความสามารถ ความถนัด และความสนใจ ครูร่วมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอนร่วมกัน กลยุทธ์ที่สอง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นไปตามเป้าหมาย มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนติวเข้มโอเน็ตของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ส่งผลให้วิชาวิทยาศาสตร์ มีค่าคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลยุทธ์ที่ สาม การพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม ขับเคลื่อนโดยการใช้โครงงานคุณธรรม เริ่มจากปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ส่งเสริมพฤติกรรมนักเรียนให้เป็นนักประชาธิปไตยที่ดี การส่งเสริมความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยโครงการสหกรณ์รวมใจสร้างคนดีด้วยวิถีพอเพียง กิจกรรมสหกรณ์การออม และโครงงานคุณธรรมรับผิดชอบทุกพื้นที่สะอาดดีทั้งโรงเรียน กลยุทธ์ที่ สี่ การพัฒนาทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ เท่าทันการเปลี่ยนแปลงและยั่งยืน ขับเคลื่อนโดยกิจกรรมการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มีการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องกล้วย เลี้ยงไก่ไข่ การปลูกพืชสวนครัว โครงงานตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียง กลยุทธ์ที่ ห้า การบริหารจัดการโรงเรียนให้มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับและเชื่อมั่น ผู้บริหารและครูมีโครงงานคุณธรรมเพื่อพัฒนาองค์กร และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง ผ่านการรับรองจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านเกณฑ์การพิจารณายกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับ สี่ ดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามผลงาน ได้แก่ หนึ่ง หนองปลิง สาม พี ห้า จี เจ็ด ด โมเดล ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง ได้ความรู้เรื่องความดี คุณธรรม จริยธรรม คุณธรรมอัตลักษณ์ ทั้งในระดับตนเอง ระดับชั้นเรียน และระดับโรงเรียน สอง นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่พึงประสงค์มากขึ้น และ สาม ปลูกฝังจิตสำนึก ในการทำความดี ให้นักเรียนมีนิสัยรักการทำงาน มีอาชีพ มีงานทำ สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ สอง โครงงานอาชีพอะโวคาโดเพื่อสุขภาพ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนได้รับความรู้จากการทำเมนูอะโวคาโดเพื่อสุขภาพที่หลากหลาย มีประสบการณ์ในการทำงาน เกิดทักษะการทำงาน ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต เกิดแนวคิดในการผลิตสินค้าเพื่อจำหน่ายหารายได้ ปลูกฝังให้นักเรียนมีนิสัยรักการทำงาน และสามารถหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ สาม โครงงานคุณธรรม สหกรณ์รวมใจสร้างคนดีด้วยวิถีพอเพียง คักส์โมเดล ผลการดำเนินงาน เชื่อมโยงสู่คุณธรรมอัตลักษณ์ หนึ่ง รับผิดชอบ สมาชิกรับผิดชอบการออมเงินทุกวัน สมาชิกรับผิดชอบการสะสมคูปอง เพื่อติดในสมุดสะสมยอดซื้อสหกรณ์ร้านค้า คณะกรรมการรับผิดชอบหน้าที่เก็บเงิน ขายสินค้า เงินออม ทุกวัน สอง ซื่อสัตย์สุจริต คณะกรรมการการขายสินค้า และเงินออมจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายถูกต้องตรงกันทุกวัน ส่งเงินครบ ตรงกับบัญชีถูกต้อง และสามารถตรวจสอบได้ สาม จิตอาสา นักเรียนแต่ละห้องอาสาเป็นผู้จัดเก็บเงินออมด้วยความซื่อสัตย์